ก็มาดิวะ
เออเป็นคนดีๆไงแต่เราไม่ชอบเราต้องมีคนหนึ่งตาบอดอีกคนหนึ่งบอกทาง นี่มันถึงจะเด็ด กูต้องโหลดตัว demo หรือกูต้องโหลด with friend วะ
ก็โหลด demo มาเล่นด้วยกันไม่ได้เหรอ
ไม่รู้ว่าลองลองดูอยู่
มึงมึงโหลดยังเนี่ย
โหลดสองอันเลยนะ
กู setting ก่อนเลยอันดับแรก audio เลยไอสัตว์
คนหนึ่งตาบอดอีกคนหนึ่งใบ้ทาง
เพลงโคตรดัง
เด็ดนะเด็ดอยู่เด็ดอยู่มันเล่นกี่คนไว้เฮีย
Apply Gameplay All Sensitive Push to Talk กราฟิก โอเค
อาจจะบอกว่าเกมนี้แนะนำระดับ วี อาร์ เหี้ย
นี่ไง มันก็ชวนเพื่อนได้นี่
เออไป เฮ้ยเฮียกูจะกดอันนี้
แล้วมันเปลี่ยน เออมันเปลี่ยนคนมันเปลี่ยนตัวละครไม่ได้เหรอวะทำไมเป็นคุณยายอ่ะ
มึงหวังอะไรมึงก็ได้แค่นั้นแหละ ไหนวะไอ้เหี้ยมึงเชิญกูแล้วทำไมกูไม่ได้วะ
ก็อินไว้แล้วเนี่ย
ทำไมไม่เข้าวะ
เนี่ยมึงมึง in game เนี่ย
เออกูอยู่อีเกมกูกดเล่นอ๋อนี่นี่มันจะขึ้นเขา ไอสัตว์เอ้ย
เอ้ยมันมันเปลี่ยนตัวละครไม่ได้เหรอ
เปลี่ยนไม่ได้ไอ้เหี้ยมึงให้ทำไง
ที่บอกนะว่ากูตาบอดเนี่ยกูไม่มีตาเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่มึงไม่น่าใช่หรอกมึงน่าจะเป็นคนบอกทางว่าดูจากสภาพแล้วกูน่าจะเป็นคนขับอ่ะ
รถเรามันต้องสีแดงเดี๋ยววะ
ไอ้เหี้ย สนใจเป็นบ๊อบเบิลบีหน่อยวะเหี้ยแต่ player มันดูเหมือนน่าจะเล่นได้มากกว่าสองคนด้วย
มึงจะนั่งกันสี่คนเลยนะ
เออไม่แน่
โอ้โห คิวอี
เฮ้ย อะไร
ก็กูคนขับจริงด้วยอ๋อกูตัวเตี้ย
คลิก คลิกคลิกซ้าย interact อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไอ้เหี้ยแล้วกระดาษไปไหนอ่ะ
อยู่ด้วยกู
เอา ไอ้เหี้ยแล้วเอามาจากไหนอ่ะขอดูดิ
แล้วมึงอยู่ไหนเนี่ยแล้วมึงไปอยู่ข้างหลังได้ไง
ก็กูนั่งหลังไงไอ้เหี้ยกูเอากระดาษมาก่อน โยนมา ขออ่านก่อนเออคลิกขวา
เฮ้ยเรามาถึงเราต้องใส่เพลงก่อนดิวะ
คลิกขวา detect คลิก อ่ะ อ่ะกูไอ้เหี้ยกูหนาวมึงมึงเบาแอร์ก่อนไอ้เหี้ยกู มึงมึงว่าเออ ไอ้เหี้ย V V push to talk ไอ้เหี้ย เอ ดี switch W อ่ะ W กูกระโดดเหรอ ทำไรวะ ไอ้เหี้ยเยอะจังอ่ะ อ๋อบอกทางแบบ
แล้วเหรียญ
S forward X back อ๋อแบบบอกทางมึง space bar stop อันอันนี้ต้องเป็นของมึงป่ะเนี่ยแล้วไอ้กระดาษข้างหน้ามึงคืออะไร
มันบอกวิธีเล่นกูแล้วเหรียญอันนี้คืออะไรอ่ะ
ไหนมึงก็โยนมาดิ มันมันก็แค่โยนเฉยๆปะไม่มีอะไรหรอก รถมึงรกชิบหายเลยไอ้เหี้ย
ค่าโดยสารเหรอ
อ่ะ เอ้ยแล้วคันโยกอะไร อะไรอันเนี้ย กระจกเหรอ กูกูติดได้ปะ เฮ้ยติดได้ปะ เฮ้ยกูหมุนกระจกได้เหรอ กูหมุนได้ด้วย อ่า โอเค แล้วทำไมมันต้องมีแบบขันกระจกด้วยวะ
เอาแล้วกูเอาที่ปัดน้ำฝนออกมาแล้ว
อ้าวเนี่ยดูดิ กูหมุนกระจกเข้าไปวะ เอากระ ทำไมต้องเอากระจกลงด้วย เฮ้ย ก็มึงเอาเทปมาให้กูทำเหี้ยอะไรมึงเอากลับไป
ไปเลยปะ
เอาเอาเทปออกไปก่อนเทปออกไปวะเออเอาโอเคไหนขับดิขับดิเดี๋ยวกูบอกทางตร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 งไปเลยอย่าบอกว่ามึงไม่เห็นทางเลยไอ้เหี้ยมึงเห็นแค่พวงมาลัย
ไม่ เออเห็นกูเห็นพวงมาลัย
<laughs> เอาไปไปไปขับตรงเลยขับตรงเลย
อ๋อมันต้องอ๋อมันต้องใส่ก่อน
ตรงเลย มึงจะถอยหลังทำเหี้ยอะไรมึงไปข้างหน้าดิ
ก็ E S เลอ๋อมันต้องเข้าเกียร์ด้วยปะวะ
นั่นนะอ่ะ
นี่ไงกูว่า
เออ ออกกูต้องชะเง้อซ้าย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  ซ้าย ไอ้เหี้ยมึงซ้ายก่อน มึงถอยมา
อะไรกูเข้าเกียร์ถอยหลังก่อน
โอ้โหเหี้ยไอ้เหี้ยแล้วทำไมรถมันดูมีไฟไฟด้วยวะ
อ๋อ E เบรก E เบรก
พอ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 เหี้ยมึงถอยเกิน
ไปเดี๋ยววะ ไปดิวะ
อ่ะซ้าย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 
ไปดิวะ เออ
ซ้ายซ้ายก่อน
เอา ชนชนละไอ้เหี้ยชนเลยอะ
ไอ้เหี้ยกูต้องชะเง้อขึ้นมาดูอะนะ มึงลงไปหน่อยเดี๋ยวซ้ายไอ้เหี้ยแล้วรถมึงจะแรงไปไหนเนี่ยเหยียบแรงจังวะ
โอ้โหมันลำบากลำบนจังวะ
แล้วใครเปิดไฟข้างบนเนี่ยกูไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยเดี๋ยวก่อน
เอ้ยมึงปิดดิ
ซ้ายซ้ายซ้ายปิดไร
ปิดไฟเนี่ย
ปิดแล้ว
โอเคกูหมดละ
หมุนไปดิ หมุนดิ เออตรงตรงตรงไปช้าช้าไปช้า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 
แล้วมันคืนพวงมาลัยไง
เด็ดเด็ดเด็ดขวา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 เลยขวาเลยไม่งั้นมึงชนแน่ไอ้เหี้ยขวาเออ
มาแล้วขวาขวา ขวาสุดตัว
เออแล้วขวาอีกขวาอีกใครมันออกแบบด่านไว้เหี้ย มีลูกระนาดมีลูกระนาด
โอ๊ย
มึงจะวนเป็นวงกลมทำเหี้ยอะไรเนี่ยมึงคืนพวงมาลัยก่อน อ๋อนี่นี่นี่กูมีบอกเส้นทางได้อยู่เห็นว่าเห็นว่า
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
เอออยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
กูถอยไม่ได้เหรอวะ
ถอยไปก่อนดิ ถอยไปดิคืนพวงเกียร์ดิ
กูถอยแล้วอะ เอ้ยเกียร์โอเกียร์หลุดอื้อหือ
เกียร์อ่ะ
อ่า
ไอ้มึงใส่คืนด้วยไอ้เหี้ยอย่าบอกกูต้องหยิบใส่ให้มึงอ่ะ
อะอะไรเนี่ยอันนี้หลุด
ใส่ดิมึงก็ใส่ดิ มึงมึงก็เอาไปใส่ดิ
อันนี้คืออะไรอะ
อันนี้ปะไหนไหนเอามาให้กูดิ อืม ที่ขันในนี่กระจกไอสัตว์
ต่อไปซ้ายใช่ไหม
ซ้ายซ้ายซ้ายแต่กูหนาวไงไม่รู้ว่ะ โอ้ยเทปมึงแม่งไอ้เหี้ย กู โอ้ยเทปมาแล้วกูบอกอะไรไม่ได้ไอ้สัตว์ โอ้ เอาคืนไปด
เอ้ยฟ้ามาฟ้ามาแล้วฟ้ามาแล้วฟ้ามาแล้ว
ิมึงเอาคืนไปดิ ว่ามึงมึงมึงก็ปัดดิเหี้ยมึง
ฟ้ามาแล้วแล้วเปิด
ขับไม่ใช่เหรอ
แล้วเปิดก่อนเออ ค่อยดีขึ้นหน่อยค่อยค่อย ค่อยดีขึ้นหน่อย โอ้โห
ถอยถอยมาถอยมาเออเออเออตรงไปตรงเลยตรงเลยอันนี้ตรงเลยอันนี้ตรงเลยตรงละขวาตรงละขวา แล้วกูพูดอะไรไม่ได้เลยเทปเหี้ยอะไรเนี่ย โอเค
เอ้ยพวงมาลัยหลุด
ขวา
เอ้ยพวงมาลัยหลุด โอเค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 
กูดูทางให้ตรงตรงเลยตรงเลยตรงเลย
โอเคโอเคโอเค
ตรงเลยตรงเลยตรงเลยซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้าย รถมึงแรงอย่างวะไอ้เหี้ย
เอ้ยความ
โอ้โห
เกียร์หายแล้วเกียร์ไปไหน เอาเกียร์มาก่อน
อ่ะตรงตรงตรงเลยตรงเลยตรงแล้วขวาตรงขวาไอ้เหี้ยมันบอกว่าถ้าตรงไปแล้วขวามันคือเตรียมพร้อมไม่ใช่วะ เหนื่อยไว้เหี้ย เอ๊ะครับ
เอาขวา
ขวาหรือขวา เออขวา โอ้ยเหี้ยขวาอีกขวาอีกขวาอีกไอ้เหี้ยมันกลางเสาขวาถอยมาหน่อยถอยมาหน่อยถอยถอยถอย
ไปเหรอ
เหี้ยแม่งลำบากกันวะไอ้เหี้ย เออขวาเลยขวาเลยมันจะมีเลนอยู่มันจะมีเลนอยู่ เออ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 โอ้ยไอ้เหี้ยเทปเหี้ยอะไรเนี่ยมึงเอาออกไปดิ
ไม่
มึงเอาออกมา มันติดมือกูเนี่ยไอ้สัตว์ซ้ายซ้ายซ้ายไอ้เหี้ย คิดถอยมาหน่อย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  ไอ้เหี้ยแล้วคุณยายขับรถไอ้สัตว์ซ้ายซ้ายแบบ เลยอะหักซ้ายเต็มที่เลยอะ เออแล้วตรงแล้วตรงแล้วตรงอันนี้ตรงเลย
เออ
ตรงเลย แล้วใครรับตั๋ว
เอ้ย
กิ้งวันนี้ได้ไงวะไอ้สัตว์มันเอากูกลับไปก่อนดิ
มึง มึงนั่งดีๆดิ
อ๋อกูต้องรับตั๋วกูต้องรับตั๋ว อะไรวะ ยังไง
หรือมันยังไม่ถึงวะ
บอกอ่ะ เออ บัตร
มันไกลไปเหรอวะ
เออมันไกลไปแล้ว โอ้ย ไอ้เหี้ยไอ้ที่บังแดดมึงนี่ ตรงตรงไปตรงไปตรงไปตรงเลยตรงเลยตรงเลยไม่คว่ำหรอกไอ้เหี้ย ตรงอะ ติดอะไรอะ
นั่นน่ะดิติดอะไรอะ
ไอ้เหี้ยติดติดติดที่รับตั๋วไอ้สัตว์ขยับซ้ายหน่อย
ไอ้ควยเอ้ย ไป
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยเดี๋ยวซ้ายหน่อยเดี๋ยวซ้ายหน่อย มันติด ติดอยู่
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เหี้ยมันมันต้องให้กูรับจริงเหรอวะ อ๋อแม่งมีบอก stop ด้วยไอ้เหี้ย ซ้าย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 เลยซ้ายเลย จะติดอีกเหรอวะไอ้เหี้ยกูงงว่ะ
เชี่ยเบรกหลุดว่ะ
อะไรนะ
เบรกหลุด
<laughs> รถเหี้ยอะไรเนี่ย เออเออเอออันนี้เออนึงกำลังดีกำลังดีกำลังดี อีกอีกได้ไหมอีกได้ไหมอีกอีกตรงอีกตรงอีกตรงอีกนิด อะไรอะมึงให้กูทำอะไรอะ มึงมีตั๋วปะ
ไอเหรียญบาทปะวะ
อ๋อมัน เหรียญเออน่าจะเหรียญอ่ะกูกูออกมาแล้วกูหยอดไม่ลงว่ะเหรียญตก แหมไอสัตว์เกือบแล้วกูไอ้เหี้ยมึงใส่เพลงใหม่ดิ ไอ้เหี้ยกูหยอดเหรียญไม่เข้าแป๊บนึง เอากี่เหรียญเนี่ย
มึงให้มันแม่นแม่นดิ
เอ้าทางเปิดแล้วตรงไปแล้วตรงเลยตรงเลยทางเปิดแล้วทางเปิดแล้ว เออขวาขวาขวา
เอ้ยเลย
เหี้ย
แล้วมันแล้วมันแรงเกินว่ะ
ตรงตรงได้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 
มันไม่ไปว่ะ
อะไรหลุดอีกอะ
เอ้ยมันลงได้ไปวะ
เข้าไปดิ ติดอะไร โอ้ยกูไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย ไอ้มึงเอาที่ขันกระจกมาให้กูหน่อยดิ
เล่นเกมอะไรวะทำไมมีหั่นกระจกเลย
มึงขันมึงเอาขันกระจกมาให้กู
อันนั้นน่ะ
มึงหยุดเหี้ยแล้วกูหยิบไม่ได้มึงหยิบมาก่อน
มึงก็เอื้อมเอาหน่อยไม่ได้เหรอวะไอ้สัตว์เอ้ย
เหี้ย มันเหี้ยเกมไอ้เท่มันมันลำบากนิดนึงว่ะกูเป็นคนบอกทางไอ้มาร์คแม่งเป็นคนขับรถแต่มาร์คไม่เห็นทางไอ้เหี้ย
อ๋อ
ไอ้เหี้ยมันไอ้มันได้นี่ขับไปข้างหน้าได้ตรงไปดิ
มันรถมันไม่ไป
มึงก็เหยียบดิคันเร่งอ่ะ
เหยียบแล้วเนี่ย
แล้วเกียร์
เหยียบเข้าแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ยมึงไหนอะอ่ะมึงถอยดิมึงถอยดิถอยดิ
อ่ะถอย
น้ำมันหมดเหรอ กุญกุญแจรถอะมันมันกุญแจมันไอ้นี่ป่ะมันกระพริบป่ะมึงสตาร์ทรถป่ะ
เออว่ะแล้วกุญแจมันไปไหนแล้ววะ
เออเออลองลองซะเอออยู่อยู่ตรงนั้นแหละอยู่ข้างหน้านั่นแหละ
ไหน
เหี้ยมันมันเสียบอยู่อะตรงพวงมาลัยอะ ไอ้เหี้ยเอ้ยเทปหัวควายมึงหยิบออกไปก่อนดิ
มันอยู่ในปากมึงได้ไงวะกูไม่เข้าใจ
ไอ้เหี้ยเออขัด มึงขัดกุญแจรถมึงจะเอาพวงมาลัยออกทำเหี้ยอะไรเอา
พวงมาลัยมันพวงมาลัยมันบังอยู่
เอา เอา เอาแล้วมึงไปอยู่ข้างหลังได้ไง
มึงอะมึงเอาพวงมาลัยเออมึงเอาพวงมาลัยไปใส่
อ่ะ กูจะเงยกุญแจรถก็อยู่เนี่ยเอ้า
เอ้า
อ๋อถ้าถ้ากดถ้ากดกุญแจรถคือมันสลับกันว่ะ อันไหนไหนมึงกดดิกุญแจรถอ่ะดูดูกูไปขับดิ เอียงมึงเอียงมึงเอียงตัวดิ กดกุญแจรถมึงจะถอดพวงมาลัยทำเหี้ยอะไรสัส อันนี้อะไรอ่ะ
ไอ้มึงอย่ากดเล่นฟ้ามันขึ้นมึงเห็นไหมน่ะ มันมองไม่เห็น
ไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย อันอันอันนี้ถอยวะอันนี้ถอยวะ เอออันนี้ถอยยัง
เออ ถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้ว
อันนี้ถอยยังมึงมึงมึงกด ดับเบิลยู ชะเง้อดูอ่ะมึงชะเง้อทางให้กู
ถอยแล้ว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 อีกถอยอีก
ถอยอีกได้ไหมอ่ะถอยอีกอ่ะถอยอีกถอยอีกอ่ะเอาแล้วแล้วเวลาหมุนพวงมาลัยอ่ะ
ถอยยาวเลยถอยยาวเลยพี่ถอยยาวเลยมาทางไหน มาทางไหนวะ ไอ้เชี่ยบอสมึง
ใช้เมาส์เหรอ
เออใช้เมาส์หมุนเอากูจะอ้วกกันเนี่ย
ชะเง้อไปข้างหน้าแล้วมึงอ้วกอะไรเนี่ย
อ๋อมันน่าจะต้องเลี้ยวขวาปะ
ผิดฮะ เอาแล้วเหยียบคันเร่งทำไง
กูจะว่ามึงก็มึงก็ดันเกียร์ขึ้นไปแล้วกด E
อันนั้นกด E เหรอ
เออกด E นั่นแหละแล้วมึงก็หมุนหมุนขวาขวา เออตรงไปตรงไปเอ้ยซ้ายหน่อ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 ย ไอ้เหี้ยถอยเลยมึงถอยเลย
เอาไอ้เหี้ยคันเร่งหลุด
เออโอ้ยมึงเอาออกไปดิไอ้เหี้ยนี่มึงกระเด็นใส่เข้าปากพูดเนี่ย
กูกูบอกแล้วไอ้เหี้ยอ๋อมันก็ยังเห็นทางอยู่นี่ว่ายังพอเห็นอยู่ยังพอเห็นอยู่
เออมองอยู่เลี้ยวซ้ายไปเลี้ยวซ้ายไปพอแล้วพอแล้วเลี้ยวซ้ายไป
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อ่ะ
เออ
ได้วะได้วะได้วะขวาดีวะ
เออเออตรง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 เลยตรงเลยเหยียบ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 เลย
มีพวงมาลัยด้วยอ่ะ เออกูก็
เหยียบเลยเหยียบเลย
ไปเหยียบเลย
เออขวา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 เออเออตรงตรงตรงเอ้ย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 โอ้โห
อ่ะ เอ อ
แล้วกูกูกระเด็นมาตรงนี้
มึงขึ้นไปดิไอ้เหี้ยอ่ะมึงขึ้นไปอ่ะ ไอ้เหี้ยแม่งลำบากลำบนว่ะ
เฉย
ประเด็นคือมันเล่นได้สามคนว่าเท่ลองโหลดมาดิ demo อ่ะ
อืม เจ็บห้องก่อนอะไร
เหี้ยมันลำบาก
กูเปิดกระจกลงออกให้ให้สุดแล้ว
เฮ้ย มึงเปิดดิ มึงก็หมุนลงดิ
เออ
เหี้ย
ไปเลี้ยวซ้ายไป
ถอยไหม
มึงถอยแล้วมึงถอยสุดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยฝ้าข้างหลังก็ขึ้นมึงเปิดดิไอ้สีแดงๆตรงนั้นอ่ะ ฝ้าขึ้นเต็มกระจกแล้วเนี่ย
อ่า
ไม่หมายถึงเปิดไอ้นั่นไล่ฝ้า
เปิดแล้วเปิดไฟฟ้าแล้ว
แดงๆอ่ะ ทำไมข้าง
เปิดแดงแล้ว
ทำไมข้างแดงไอ้ข้างหลังมันยังเป็นฝ้าอยู่อะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อที่ปัดน้ำฝนเหรอ
อะไรอ่ะ สงสัยคืนเลยนะ
อยู่ไหนอะ
<laughs> เออใส่เข้าไป
ไหนวะใส่ไหนอ่ะ
ข้างๆเออ
ไม่มีอ๋ออ๋อเออเออเอออ๋อไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวเหรอ เอ้า เอ้าเหี้ยเรากดไม่ได้ด้วย
มึงเอาเที่ยวไปก่อน
เป็นเหี้ย เปลี่ยนเพลงดิ อันนี้อะไรอ่ะ เอาแอร์เหรอ
เออโอ้โหมึงมึงเร่งเลยมึงเร่งเลย เอ้ยนี่ไงมันเริ่มละลายแล้วมันต้องเร่งให้ร้อนร้อนร้อนเปล่าวะมึงลองเร่งให้มันสุดดิ
เอออ่า
เออไปเลยไม่ไอสัตว์ไม่ มึงเอาออก มึงเอา มึงเอาออกไปก่อน มึงเอาเทปออกไปก่อน มันอยู่ในปากกูเนี่ย
ไอ้เหี้ยก็เห็นตัวมึงหนาวอ่ะ อ่ะ มึงอะไรเพลงก่อน
เออมึงใส่ผงอะไรแล้วมึงก็
ถอยปะถอยปะ
มาต้องถอยแล้วซ้ายเลยซ้ายเลย
ต้องถอยเหรอ
เออซ้ายเลยซ้ายเลย
ไอ้เหรออ่าได้ได้
เออซ้ายเต็มตัวซ้ายเต็มตัว เออ ใส่อีกใส่อีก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 
อีกเหรออีกเหรอ
อีกอีกอีกยาว
อีกเหรอ
เอออีกไป
อ่ะ
อีก
อีกเหรอ
เออพอตรง
คืนพวงมาลัยกันคืนพวงมาลัยกันอ่ะ อ่ะ
เออขวาขวา
เราก็เซียนซะด้วยขับรถเซียนซะด้วย
เออตรงมาหน่อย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  โอ้
เกียร์อยู่ไหนไอ้เหี้ย
เกียร์หลุด เกียร์หลุดแล้วไอ้สัตว์
อ้าวโหมันก็ยังได้อยู่ดีว่า
เออ ตรงตรงตรงซ้ายหน่อย อีกอีกอีกเออโอ้ย ถอยเลยถอยเลย ไปขวาขวาขวาโอ้โห บันไลหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยยังได้อยู่ มันยังไม่คว่ำไม่ใช่หรอ กูถอยฮะกูถอยกูถอยฮะ กูถอย กูถอยฮะ
ทางไปมันอยู่ข้างหลัง
หลังไหน ไหนวะไหนวะมึงจำทางได้เอาดิ อะตรงอะตรง
กูจะอ้วกแล้วว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย motion sickness อีกแล้วเนี่ย
ตรงดิเหี้ยมึงถอยทำไม เออตรง เฮ้ยเหี้ยตรงเดียว พอเลย พอเลยเหี้ยเกมเหี้ยเลย เหี้ยมันเปลี่ยนทางแล้วมันไปทางซ้ายแล้วเปลี่ยนตัวกูดิเปลี่ยนตัวกูดิกูจำทางแล้วกูจำทางแล้ว จำทางแล้ว